ดีค่ะ วันนี้นะคะไกด์แพทอยากจะให้ทุกท่านรู้จักคำว่าหมี่กะทิ ซึ่งท่านที่รับชมจากจังหวัดอื่น หรือว่าหลายๆภาคอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยแพททานมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวเรื่องของหมี่กะทิค่ะ นี่ขออนุญาตใช้ช้อนส้อมตักให้ดูค่ะ นี่คือเส้นนะคะ เป็นเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กนะคะ ก็คือ จะใช้เป็นสำหรับในการทำหมี่นะคะ ก็ กลับมาวิธีเดี๋ยวจะบอกทีหลังค่ะ <laughs> แต่จะให้ดูก่อนว่าวันนี้พิเศษคือ นี่ค่ะ ที่บ้าน เขาบอกว่ากฐินเนี่ย มันเป็นริมรั้ว แต่ว่ามันเป็นริมรั้วที่มีประโยชน์เห็นไหมคะ วันนี้นั่งแกะประมาณสัก ประมาณสิบกว่าฟักเนี่ยได้มานะคะ เป็นผักสำหรับการทาน ซึ่งไฮไลท์ของการทานหมี่กะทินะคะ มันก็คือต้องใช้ ผักที่เป็น หัวกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปี แต่ว่าวันนี้รู้สึกจะมีน้อยค่ะเนี่ยค่ะ จะเห็นแค่นี้เนาะ นี่ค่ะ <laughs> วันนี้ รู้สึกว่าทางร้านจะให้มาน้อย แพทไปซื้อที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ ตอนเด็กๆจำได้ว่าเรียนชั้นมัธยมค่ะ ที่โรงเรียนสิรินธรเนี่ย นะคะ มี แม่ค้าขายในโรงเรียนก็ชอบกินมาตั้งแต่นั้นเลยค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ มีกะทิเนี่ย จะเป็นกะทินะคะ แล้วก็จะมีไข่นะคะ เดี๋ยวส่วนผสมอะไร เดี๋ยวแพทย์จะบอกไป ที่คลิปด้านหลังเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ แพทหิวมากๆเลย ยังไม่ได้กินข้าว ช่วงเที่ยงเนื่องจากว่าติดภารกิจเยอะแยะเลยค่ะ มาทานตอน สี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็นนะคะเนี่ย นะคะ แล้วก็ ให้ดูค่ะ ว่า บางท่านเป็นภาคอื่นมารับชม เอ๊ะ มีกะทิคืออะไร นี่ค่ะ ก็จะเป็นกะทินะคะ นี่ค่ะ นี่เลย <laughs> แล้วก็ใส่ใบเนี่ยค่ะ ใบ เพื่อจะให้เป็นตัว original เวลาที่เรากินหมี่กะทิคือเราจะใส่ใบนะคะ ใบกุ้ยช่ายนะคะ เนี่ย ใบกุ้ยช่าย ไม่ใช่ ไม่ใช่หอมนะ ใบกุ้ยช่าย แล้วก็กะหล่ำ ไม่ใช่ หัวปลี พูดผิดนะคะ ตั้งแต่คลิปตอนต้นคลิป หัวปลีค่ะ แล้วก็ใส่พริกที่เป็นพริกแห้งนะคะ เพื่อให้มันดูเผ็ด แต่ตอนนี้นะคะ แพทเป็นคนที่ อ่า ไม่ทานเผ็ดละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแพทจะบอกค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวขอทานก่อนเนื่องจากว่าหิวมากๆเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะ คนสุรินทร์บางท่านบอกว่าอยากกินแต่ว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนได้ตลาดสดเมืองสุรินทร์ค่ะ ด้านในเลยค่ะ ข้างๆกับ ขายผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เดินไปถามแล้วว่าหมี่กะทิขายตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ เพราะบางร้านก็ไม่ค่อยมีทำขาย เพราะว่าต้องเป็นคนสนใจจริงๆอยากทานนะคะ แต่มีขายเนี่ย ถ้าทราบไหมคะว่านี่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นไข่นะคะ อ่า น่ากินไหมคะ ตอนนี้ขออนุญาตทานก่อนนะคะ และเดี๋ยวจะบอกส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะคะ แพทจำไม่ได้นะคะว่า เขาทำวิธียังไง แต่รู้ว่า เอ่อ รสชาติเนี่ย มันจะแตกต่างจากขนมจีนนะคะ มันจะออกหวานๆหน่อย นะคะ ถ้าได้หัวปลีเยอะๆเนี่ยรสชาติจะดีนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้คุยไปนี่น้ำลายไหล เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าว นะคะ นี่ค่ะ เราใช้ นี่ค่ะกะทิเนี่ยเห็นไหมคะ แกะออกมาแล้วน่ากินมากๆเลย อันนี้ปลูกข้างบ้านนะคะ ไม่ได้ตั้งใจปลูก มันขึ้นเองค่ะ ขออนุญาตทานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธี ว่าเขาทำยังไงที่มันเป็นหมี่กะทินะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้เป็นรีวิวของวิธีของไกด์แพทค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง กดกระดิ่งจะไม่พลาดทุกคลิปนะคะ คลิปหน้ายังมีเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะ วันนี้ไปถ่ายทำคลิปมาแต่ว่ายังหาเวลาตัดต่อไม่ได้ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ เรามาทานด้วยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย